ไม่ไลฟ์สดเดี๋ยวอาจจะไปไลฟ์สดตอนถึงออฟฟิศ เพราะว่าจะแวะออฟฟิศก่อนก่อนก่อนขึ้นบ้านเพราะว่าวันนี้ออฟฟิศก็จะเก็บหมดทุกอย่างแล้ว เราก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดในออฟฟิศแล้วอาจารย์ก็สั่งโต๊ะออฟสำนักงานเก้าอี้สำนักงานโต๊ะประชุมเก้าอี้ประชุม ก็ตอนนี้ก็มีแล้วคืออาจารย์เนี่ยไปประชุมนะเมื่อก่อนรู้ว่าเราไปประชุมงานแล้วรู้ว่าอาจารย์ประชุมยังไง ต้องไปจ้างร้านกาแฟอ่ะขอเหมาห้องเขาอ่ะ แล้วต้องซื้อของให้ได้สามพันห้า กูถึงจะมีห้องประชุมของตัวเองอ่ะ แล้วก็นั่งประชุมงานกันคุยงานกันเมื่อก่อนกูทำอย่างเงี้ยแล้วกูก็ไม่สะดวกจะไปเข้าร้านกาแฟบางทีมันเป็นเวลากลางคืนตอนเย็นกำลังเสร็จจากงานแล้วต้องมาประชุมกันอย่างเงี้ย แล้วร้านก็ขายอาหารแล้วกูเข้าแล้วกูก็ให้ลูกศิษย์สั่งอาหารมาแล้วกูก็ต้องไปนั่งอยู่ในโต๊ะอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่ดีอย่างเงี้ยเพราะกูไม่ได้กินอยู่แล้วไงกูก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเพราะกูจะนั่งหัวโต๊ะสุดแต่บางคนมันเข้าใจว่ากูกินไงเพราะไม่ได้มองกูตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมล่ะอย่างเวลากูไปไหนกูก็จะเอาขังมาข้าวมากิน ทีนี้ตอนนี้กูมีห้องประชุมแล้ว ตอนแรกไม่มีหรอกห้องประชุมตอนหลังมาบริหารจัดการงานใหม่อ่ะได้ห้องประชุมอยู่ในออฟฟิศเดียวกันเลยจบเลยสบายแล้ว นั่งได้สิบสองคน นั่งได้สิบสามคนรวมรวมกูด้วยนะสิบสามคน แล้วก็มีห้องพอดแคสต์สามห้องก็คือห้องไลฟ์สดได้สามห้อง สามห้องแล้วก็ ด้านล่างสุดจะเป็นออฟฟิศ จะเป็นออฟฟิศก็คือทำงานทุกคนมาก็จะเห็นพนักงานออฟฟิศนั่งอยู่ไม่กี่คนหรอก ก็จะมีอยู่เพื่อบริหารจัดการงาน หลังๆนี่เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้าออฟฟิศมากขึ้น ตอนนี้ก็ดีแล้วดีใจเดี๋ยวตอนกลับอาจารย์จะไลฟ์สดให้ดูแล้วกันเนาะแต่คงไม่ได้ไลฟ์สดที่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปถึงหน้าออฟฟิศว่าก็เป็นรู้กันว่า อาจารย์ได้เดินทางมาถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันได้ที่ออฟฟิศ เออ เดี๋ยวไม่ให้ไม่ให้อะเหนื่อย
อ๋อเหนื่อย
แล้วก็เดี๋ยวพอไม่ได้สอนอะไรด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ออฟฟิศตอนเย็นอาจารย์คิดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ไม่อยากให้เย็นเกินไปจะได้กลับไปพักผ่อนก็เดี๋ยวเคลียร์ธุระที่นี่เสร็จหรืออาจจะออกประมาณบ่ายโมงก็ได้ไม่แน่อาจารย์บ่ายโมงหรือไม่ไม่ก็บ่ายสอง ก็ถึงบ้านประมาณสามโมงได้สดที่บ้านตอนเย็นๆนะนะก็ขอพักอีกสักวันหนึ่งให้มันแน่ใจอีกสักวันสองวัน สามวันให้มันแน่ใจเพราะว่าเนี่ยอาจารย์พูดเนี่ยเหมือนมันมันกระแทก เข้าหัวนิดนึงอ่ะเหมือนมันมีเจ็บๆอยู่ข้างในอ่ะมันเจ็บๆสะเทือนนิดๆมาสะเทือนนิดๆก็เลยว่าเดี๋ยวอาจจะต้องแบบพูดเยอะมากไม่ได้แต่เดี๋ยวกลับบ้านก็อาจจะมีขายของแหละเล็กๆน้อยๆคงไม่ได้เยอะมากเพราะว่ายังไงก็ต้องหาเงินไม่หาไม่ได้เพราะเราจำเป็นต้องใช้เงินทุกวัน เนี่ยอย่างเมื่อวันเนี้ยอาจารย์จ่ายไปแล้วก็เป็นแสนแล้วเนี่ยเมื่อวานก็จ่ายเป็นแสนเพราะว่าค่าช่างช่างกำลังจะออกจากบ้านแล้วไงกำลังจะเคลียร์บ้านเสร็จแล้วก็เป็นแสนอ่ะจ่าย อย่างเงี้ยแล้วเราต้องหาเงินทุกวันต้องจ่ายทุกวันมันมีอีกหลายค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ ก็เลยเดี๋ยวกลับไปก็อาจจะขายของเล็กน้อยได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น แต่ถ้าได้ตามเป้าหมายทุกวันก็จะดี ขอตัวอนุโมทนาทุกคนด้วยนะเจอกันตอนเย็นจ้ะบ๊ายบาย มีสิทธิ์อะไรมาขอทวงคำสัญญาแต่กูว่ากูผิดสัญญา ไม่หรอกถ้าไม่บวชเนี่ย พวกมันจะอยู่กันยากไงมันจะอยากให้กูเงียบๆไปซะ จะได้อยู่ต่อได้ เพราะถ้ากูยังอยู่เนี่ย ทำมาหาแดกยาก พวกทำเหรียญขายเหรียญกันเนี่ยเกลียดกูทั้งนั้นอ่ะหมอดูร่างทรงเกลียดกูทั้งนั้นกูขัดผลประโยชน์มันไง ไม่มีใครอยากให้กูไปบวชเท่ากับไอ้พวกนี้กูบอกเลย จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ใครเตือนแล้วไม่ฟังอันนี้กูเห็นด้วยนะ แต่กูไม่เห็นด้วยทั้งหมด เพราะบางทีคนที่เขาเตือนแล้วไม่ฟังนั่นหมายความว่ามึงเหตุผลที่มึงเตือนเขาไม่มากพอ เขาจึงไม่ฟัง คำถามคือมึงเตือนคนที่ประสบความสำเร็จหรือมึงเตือนคนที่ล้มเหลว ถ้ามึงเตือนคนที่ล้มเหลวเขาควรแก่การรับฟังเพื่อปรับปรุงตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่ถ้ามึงเตือนคนสำเร็จเขาไม่ฟังไม่แปลกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงยังไม่สำเร็จแต่มึงเตือนเขา ดังนั้นเขาสำเร็จมาด้วยตัวเขาเองเขาก็ควรจะพิจารณาด้วยตัวเขาเองว่าสิ่งต่อไปจากนี้คืออะไร แต่มันมีจริงๆไหมที่คนมีอีโก้สูง สำเร็จขนาดไหนก็ไม่คิดจะฟังใครต่อไปจนประมาท เดินสู่ความล่มจมมันมี แต่การที่เขาไม่ฟัง ไม่ได้หมายความว่าเขาโง่ แต่หมายความว่าเขาพิจารณาตามเหตุผลที่มึงเตือนแล้วแต่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตเขาเขาจึงเลือกไม่ปฏิบัติตามนั้น มึงอย่าเอาคำคมคำคมเดียว ของในหนังในละครมาเป็นเหตุปัจจัยในการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะ บอกว่าคนนั้นประสบความสำเร็จหรือบอกว่าคนนั้นล้มเหลวมันไม่ได้ เพราะคนสำเร็จที่เขาสำเร็จขึ้นมาได้เพราะตัวเขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตของเขา และเช่นเดียวกันเขาจะล้มเหลวในชีวิตของเขาได้นั่นก็คือความล้มเหลวในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วใครก็ตาม มันเป็นไปตามอะไรการกระทำของแต่ละคน แค่นั้นเลย ดีเลยวันนี้หายเป็นปกติกลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้เคลียร์ยาเคลียร์อะไรเสร็จก็คงจะกลับบ้านตอนช่วงบ่าย พอเข้าบ้านปุ๊บสิ่งแรกที่กูทำคือเข้าออฟฟิศก่อนเลยจ้าเพราะออฟฟิศมาถึงก่อนบ้านเนี่ย หมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ก็เดี๋ยวหาสาเหตุกันต่อไปตอนนี้หายแล้วก็กลับไปพัก พักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือค่อยๆหาสาเหตุกันไปเรื่อยๆ เพราะตรวจทุกอย่างแล้วมันไม่เจออะไร หมอก็ว่าให้พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวก็ตายครับทุกคนตายจ้ะมึงก็ตายกูก็ตายต่างคนต่างตายไม่มีใครไม่ตาย อืม อร่อยจังเลย จัดฟันซะด้วยอืมแล้ว จัดฟันมาเป็นอะไรวะ กูงง จัดฟันซะด้วยหมายความว่าอะไร จองวัดยังครับเนี่ยมันมีคนประเภทนี้อยู่ในโลกเรา มึงว่าแปลกไหม คนป่วยอยู่โรงพยาบาลมันบอกจองวัดหรือยังเนี่ยคนสันดานชั่วๆแบบเนี้ยกูอยากรู้ว่า ลูกเต้าเหล่ากอมันเนี่ย หลานเหลนโหลนมันเนี่ย ที่เป็นลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยไม่สอนคนสันดานชั่วๆแบบมันบ้างเหรอวะ เฮ้ยเป็นลูกเป็นหลานไอ้คนแบบเนี้ยมึงควรต้องสอนพ่อสอนแม่มึงบ้างนะ สอนลุงสอนป้าสอนน้าสอนอาว่าไม่ใช่พ่อให้แม่มันสอนนะ พ่อแม่มันคงสอนมันไม่ได้เกินเยียวยาแต่ลูกหลานควรสอนคนประเภทนี้นะเป็นผู้ใหญ่ที่จิตใจหยาบช้าและใจชั่วหยาบมาก คนป่วยถามว่าจองลงศาลาหรือยังจองวัดหรือยัง จิตใจต้องหยาบกระด้างขนาดไหนวะเนี่ยกูงง กูว่าไม่โกรธมึงหรอกแต่กูอยากด่า เพื่อให้มึงสำนึกได้บ้างแต่คิดว่าก็คงไม่สำนึกหรอกแต่อย่างน้อยที่สุดคนที่กำลังจะพิมพ์แบบเดียวกับมึงมันอาจจะสำนึกขึ้นได้ก็ได้ มึงฟังธรรมพระพุทธเจ้ามามึงยึดที่ตัวบุคคลหรือเปล่า ถ้ามึงยึดที่ตัวบุคคลมึงจะเครียดตลอดเวลามึงจะคิดตลอดเวลา มึงวางเลยวางให้หมด อย่าให้เหลือ เช็ดล้างจิตใจตัวเองให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ใครจะปั่นอะไรใครจะพูดอะไรมึงวางใจเป็นกลางรอหลักฐานเอกสารทุกอย่างให้ชี้แจงถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดถ้าว่าถูกก็ไปว่ากันไปตามถูก อนุโมทนากันไปตามเหตุ จะไปสนใจเลยนักหนา